เราเนี่ยบอกว่าเราใหญ่แต่ทำไมเราใช้น้ำมันแพงกว่าเขา เรามีทั้งโรงกลั่น
ครับ
นำเข้าน้ำมันส่งออกขายน้ำมัน แต่คนตาดำๆในประเทศใช้น้ำมันแพงที่สุด
ครับ
ลองเช็ครอบบ้านดูครับคนทั้งแผ่นดินรอท่านนายกอยู่นะครับ
ประชาชนต้องกินข้าวกับน้ำตาถ้าราคาน้ำมันแพงแบบนี้นะครับ
ผมธนสารนะครับคุณเพตานนท์
ชี้แจงอย่างนี้ ครับ
นะครับรองเลขาธิการสมาคมขนส่งสินค้าภาคอีสานนะครับ
ครับผม
แล้วก็ทำงานร่วมกับสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย
ครับ
เรามีจุดยืนเดียวกันขอให้รัฐบาลช่วยดูแลพวกเราดูแลคนทั้งประเทศเราพิจารณาแล้วตั้งแต่โควิดมาปีกว่าในภาคขนส่งเราก็ย่ำแย่แล้วนะครับ แล้วยังมาน้ำมันแพงอีก แต่น้ำมันแพงไม่ใช่ขนส่งอย่างเดียวนะครับ คนทั้งประเทศ ภาษีน้ำมันเนี่ยควรจะกลับมาพิจารณากันใหม่ไม่ใช่ดีเซลอย่างเดียวนะครับภาษีน้ำมันทุกตัว นะครับแม้กระทั่งแก๊ส LPG NGV ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยบริโภค ทำไงจะลดลงภาษีลงมาสักหน่อยนึงเพื่อให้ทุกคนเนี่ยลดภาระค่าใช้จ่ายลง ท่านรู้ไหมครับบนดอยใช้น้ำมันเท่าไหร่ เราใช้เกือบ30เขาใช้เกือบ40 40กว่ายิ่งไกลยิ่งแพง เรามาแสดงพลังเนี่ยเราทำให้คนทั้งแผ่นดินนะครับ เราวิงวอนขอร้องภาครัฐบาล เพื่อให้พิจารณาช่วยเหลือในภาวะที่ประเทศ ที่ประชาชน นะครับเดือดร้อนทั้งโควิดเศรษฐกิจทำมาหากินไม่ได้ ถ้าพวกผมขึ้นราคาค่าขนส่งก็จะเป็นการซ้ำเติมประเทศลงไปอีก เราไม่ทำแล้วเราจะไม่ปิดถนน แต่เราจะดูว่ารัฐบาลจะช่วยคนทั้งประเทศอย่างไรในการพิจารณาลดกำแพงภาษีน้ำมันทุกชนิด ลงมานะครับรถอีแตนรถชาวนารถเกษตร นะครับเขาอยู่ไกลกว่าเราเนี่ยเขาใช้น้ำมันลิตรหนึ่ง40-50 บาท แต่เขาขายของได้ไหมครับ ขายของแทบไม่ได้ มันจะยิ่งซ้ำเติมคนทั้งประเทศ ขอร้องครับขอร้องรัฐบาล โดยเฉพาะท่านนายก ออกมาช่วยพวกเรา ลดกำแพงภาษีลงมาบ้าง
25 บาท ขอ 25 บาทเป็นเวลา1 ปีครับวอนรัฐบาลขอความเห็นใจนะครับ
มันไม่น่าจะราคาเดียวกันหมดนะครับครับไม่รู้เขาคิดได้ยังไง
ก็คือเรียกว่ามันถึงจุดพีคจุดรับไม่ไหวหรือยังไงฮะ
<laughs> ใช่ครับต่างประเทศเขาก็ยังถูกกว่าแล้วมันผิดตรงที่ว่ามันสามตัวแล้วมันราคาเดียวกันหมด
ให้ท่านพิจารณาครับยังไงต้องลดถ้าไม่ลดเนี่ย พวกเราก็หยุดเหมือนกันเพราะเราไปไม่รอด
อืมครับ
นะครับถ้าเราหยุดเดินรถทั้งประเทศ
อืม
อะไรจะเกิดขึ้น
ครับ
ท่านดูน้ำมันบ้านเรากับดูน้ำมันเพื่อนบ้าน ทำไมมันถูกน้ำมันเพื่อนบ้านยังแอบมาขายพวกเราเลยถูกไหมฮะ
อืม
แล้วทำไมคนในบ้านเรามันได้ใช้น้ำมันแพง
อืม
ฝากครับฝากประเทศฝากรัฐบาลช่วยพิจารณา
ครับ
ประชาชน โดยเฉพาะคนที่อยู่บนดอยบนเขาที่เขาต้องทำการเกษตรพวกผมต้องไปรับสินค้าจากเขาต้นทุนเขาก็สูงเขาเองใช้น้ำมันในกระบวนการการเกษตรรถเครื่องสูบน้ำอะไรต่างๆลิตรหนึ่ง40-50 บาท
อืม
ลำบากมากคนทั้งแผ่นดินรอท่านนายกอยู่นะครับ ขอบคุณครับ